สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูไม้ยางนาสองปีกว่าครับ สูงประมาณสองเมตรนะครับ ดูท่านผู้ชมด้านหน้านะครับ ประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับ ปกติไม้ยางนาครับเขาชอบที่ความชุ่มชื้นสูงนะ มีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆ อาจจะทำให้โตได้ดีนะครับ แต่ผมปลูกในพื้นที่แห้งแล้งครับ ดูลมครับท่านผู้ชม ลมแรงมากนะครับ ดูครับพื้นที่แห้งแล้งมากนะครับ แต่ผมก็ชอบไม้ยางนาครับ อยากได้เขาไม้ยางนาไว้ปลูกแล้วไม้ครับเป็นต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ เขาก็เริ่มเริ่มที่จะทนแล้งได้แล้ว แล้วก็จะมียอดอ่อนออกมาบ้างในช่วงแล้งนะครับท่านผู้ชมดูนี่ครับเนี่ยฮะก็ยังโตได้ดีอยู่นะครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าเขาสามารถปรับสภาพได้นะครับ ผมปลูกมาสองปีกว่ายังไม่ถึงสามปีดี ไม้ยางนาแล้งจริงๆนะท่านผู้ชมดูได้ครับ โดยใช้ต้นกล้วยครับ ตอนปีแรกนะผมใช้ต้นกล้วยแล้วก็ฟางคุมโคนไว้เพื่อป้องกันเขาตายนะปีแรก แล้วก็ใส่ระบบน้ำหยด ส่วนปีที่สองผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ แล้วนี่ปีเข้าปีที่สามนะครับ ดูครับโตอยู่นะครับท่านผู้ชม ไม้ยางนาสองปีกว่าๆดูได้ครับนี่ครับลมแรงมากครับ แล้วก็ช่วงนี้เดือนมกราครับ เป็นเดือนที่แล้งนะครับ ดูได้ครับท่านผู้ชม แล้งมากครับ ผมได้ทำการตัดหญ้าไปนะครับ เนื่องจากว่ากลัวไฟไหม้นะ เพื่อป้องกันไฟไหม้ด้วยนะครับ ดินแห้งนะครับท่านผู้ชม ดูได้นะครับ ไม้ยางนาที่ผมปลูกไว้ ตอนนั้นผมปลูกไว้ประมาณสองร้อยกว่าต้นได้เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบต้น ดูครับ ต้นเล็กก็อยู่ประมาณปีกว่าๆนี่ครับ มีต้นเล็กนะท่านผู้ชม ผมปลูกไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ ดูได้นะครับ ก็ทำให้เขารอดได้อยู่ครับ ปีนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไม้ยางนาสองปีกว่า ต้นที่ใหญ่ที่สุดนะในในไร่ผมเอง ดูต้นข้างหน้าผมเนี่ย ต้นนี้สูงประมาณสองเมตรกว่ากับสามเมตรนะครับ ต้นใหญ่อยู่นะครับ นี่ต้นใหญ่สุดต้นเดียวนะครับท่านผู้ชม นอกนั้นก็ต้นอยู่ประมาณเล็กๆอ่ะ ดูใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่เรามาดูกันครับท่านผู้ชม นี่ครับกำไม่มิดนะครับท่านผู้ชมกำไม่รอบนะครับ ดูได้นะครับ ก็คงรอดแล้วครับตอนนี้ท่านผู้ชม ต้นใหญ่สูงประมาณสองเมตรกว่ากับสามเมตรนะครับ ก็อยากให้เขารอดนะครับ เนื่องจากว่าผมชอบไม้ยางนานะครับ เป็นต้นที่ใหญ่ไม้ที่สูงนะถ้าเขาขึ้นใหญ่สูงเต็มที่ เราก็สามารถเป็นร่มเงาได้ดีนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็มีเชื้อเห็ดอยู่ที่ต้นยางนาด้วยนะผมใส่ไว้นะครับ ดูนะครับดินแห้งแล้งมากท่านผู้ชม หญ้านี่แห้งนะครับ นี่เพิ่งเดือนมกราเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเดือนกุมภามีนาเมษาก็จะแล้งกว่านี้ อันนี้ต้นไม้พยุงครับที่ผมนำมาซ่อมเมื่อปีกายนะครับ ก็โตได้เร็วไม้พยุงโตได้เร็วนะครับท่านผู้ชม ปีสองปีก็สามารถไปได้เร็วนะครับ ไม้พยุง นะครับท่านผู้ชมแรงจริงๆนะท่านผู้ชม ดูได้ครับลมแรงมากนะครับ ผมก็พยายามจะ ดูแลเขานะครับเนื่องจากว่าอยากได้ไม้ยางนาครับในพื้นที่แห้งแล้ง อาจจะเป็นยางนาที่แบบทนแล้งมากๆก็ได้ครับท่านผู้ชม ดูได้ครับปกติไม้ยางนาที่ทนแล้งมากๆนะครับเขาก็จะผลัดใบ นะครับหรือไม่ผลัดใบก็อาจจะร่วงไว้เกือบหมดนะครับ แต่นี่ก็ร่วงอยู่ครับแต่ยังร่วงไม่หมดครับมันยังเพิ่งเดือนกุมเอ้ยมกราอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ถ้าไปกุมภาจะดูว่าเหลือเยอะไหมนะครับดูดูใบเขาเริ่มเหลืองนะท่านผู้ชมเนื่องจากเขาขาดน้ำ นะครับแต่ก็ยังสู้ได้ดีนะท่านผู้ชม ดูได้นะท่านผู้ชม อย่างต้นนี้ครับไม่ออกมาสองกิ่งนะเดี๋ยวผมว่าจะตัดออก หนึ่งต้นนะหนึ่งกิ่งเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดีในช่วงของฝนตัดไผ่นะครับ จะตัดก่อนฤดูฝนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูครับนะจะตัดก่อนฤดูฝนนะ ดูครับนี่ครับมันเป็นออกสองกิ่งนะท่านผู้ชมนี่ครับจะตัดออกกิ่งขวามือนะครับต้นโค้งนะครับ แล้วก็จะให้เขาโตในของปีหน้านะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นสองกิ่งเนี้ยมันทำให้โตช้านะท่านผู้ชม ก็จะตัดเขาออกนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับป่าไม้ยางนาสองปีกว่าๆนะครับท่านผู้ชม ปลูกในพื้นที่แห้งแล้งและเป็นลูกรัง ก็เจริญเติบโตได้ช้านะครับ ดูได้ครับท่านผู้ชมลมแรงนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณครับที่ตามชม สวัสดีครับ